สระแก้ว ฮะ
เอาไทยเลยเอาเลย
อันประกันวิทยามาถ่ายรูปอยู่
จังหวัดก็เห็นประกันมาพวกคน
ไม่แต่ประกันโทรมา
ไปครับ
ตัวล็อก